มาจากไหนอีก มาจากไหนอีก มาถึงก็มานอนหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่ามาจากบ้านไหน ลายสวยซะด้วยค่ะคุณผู้ชม อ๋อ เขาเห็นอีกตัวหนึ่งค่ะ เขาเห็นอีกตัวหนึ่ง เขาเห็นอีกตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะคะ นี่เลยค่ะ แอบอยู่นี่ นี่ค่ะ แอบอยู่นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ แอบอยู่นี่เอง นี่เขาแอบจ้องกันอยู่ น่ารักด้วย ตัวนี้ก็น่ารัก หน้าตาน่ารักมากค่ะ หน้าตาน่ารักมาก หน้าตาน่ารักมากๆค่ะ น่ารักมาก สีเทา มีปลอกคอด้วย น่ารักมากๆ นี่ไง แอบจ้องกันอยู่ อุ๊ย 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 จะหนีไปไหนอะ หนีไปไหนอะ อ๋อ นึกว่าจะหนีไปไหน จะคุกฝุ่นโชว์ คุกฝุ่นโชว์อีกแล้ว คุกฝุ่นโชว์อีกแล้ว นอนกระดิกหางสบายใจเลยค่ะ คุกฝุ่นโชว์อีกแล้ว ทำตัวคุ้นชินมากค่ะคุณผู้ชม ตัวนี้เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกค่ะ สีเทานั่นเห็นบ่อย สีเทาเห็นบ่อย ตัวนี้เพิ่งเห็นค่ะ หลับไปแล้วมั้งนั่นน่ะ หลับไปแล้วมั้ง แกล้งหลับ แกล้งหลับ จ๊ะเอ๋ แกล้งหลับค่ะคุณผู้ชม แกล้งหลับค่ะ จ๊ะเอ๋ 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 นอนเล่นสบายใจเลยค่ะ นอนเหมือนบ้านตัวเองเลยค่ะ นอนเหมือนนอนบ้านตัวเองเลยค่ะ จ๊ะเอ๋ บนต้นไม้มีนกค่ะ เขาอาจจะมาเฝ้าเฝ้านกก็ได้ ได้ยินเสียงนก ดูเวลานกบินมาใกล้ๆเขาจะลอกแลกแล้วก็ หูตั้งเลยค่ะ ฟัง ฟังเสียงนก คงอยากจะตะปบนกแน่ๆเลย นกก็บินโฉบไปโฉบมามันเนี่ยค่ะ ยอดมะขามเนี่ยค่ะ เหมียว เขามองเพื่อน เขามองเพื่อน มองสีเทา แมวมาหาหมามาสู่ โบราณว่าดีค่ะ มีโชคลาภ วันนั้นวันที่ที่ที่หวยออกหนึ่งเก้าล่าง เก้าหนึ่งล่าง แล้วก็ ศูนย์เก้าเจ็ดบน วันนั้นก็มีแมวสองตัวอย่างเงี้ยค่ะ มาคลุกฝุ่นหน้าบ้าน มาคลุกฝุ่นหน้าบ้าน โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว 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 นี่ เขารอกันอยู่ เขารอกันอยู่ เขารอหาอยู่ หาอยู่ ชะเง้อ ชะเง้อ ชะเง้อหา ชะเง้อหา ชะเง้อ เง้อหาว่า หายไปไหนแล้ว หายไปไหน หายไปไหน ชะเง้อหา ชะเง้อหา ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ชะเง้อหากันใหญ่เลย